สวัสดีครับบ่าวเอ็มช่องไทยอีสาน Official นะครับ วันนี้จะรีวิวนะครับ ใช้งานจริงนะครับของแผงโซล่าเซลล์สปอร์ตไลท์ Solar Light นะครับ รุ่น JD แปดแปดหกศูนย์ L นะครับ รุ่นขนาด หกสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ติดตั้งไว้ประมาณหกเดือนแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวนะครับการใช้งานนะครับ ดูว่าให้แสงสว่างเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็ยังมีแสงอยู่นะครับ ยังมีแสงโซล่าเซลล์กำลังชาร์จอยู่นะฮะ สถานะแบตก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวนะครับ ตอนเย็นเราจะมาดูความสว่างกันว่าขนาด หกสิบ วัตต์นะครับ เพียงพอต่อความต้องการอย่างเช่นลานจอดรถนะครับ ห้องครัวนะครับ หรือว่าลานหน้าบ้านเป็นแสงส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพอดกล้องตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเย็นอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ เมื่อช่วงหัวค่ำเราก็ได้พูดกันไปแล้วว่าจะมาให้ดูนะครับ ความสว่างของเจ้าตัวโซลาร์เซลล์สปอตไลท์ตัวนี้นะครับ แปดสิบ วัตต์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูที่รถนี่ครับ รถจอดนะครับ ใต้สปอตไลท์พอดีนะครับ ก็กระจายนะครับ ความสว่างรัศมี ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งมองผ่านเลนส์กล้องเนี่ย มัน มันอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าดูตาเปล่าสดๆเลย มันค่อนข้างที่จะสว่างอยู่ครับ นี่ นี่เป็นเดือนหงายด้วยนี่ครับ อันนี้ก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เวลาประมาณหก อ่า เกือบหนึ่งทุ่มแล้วตอนนี้ หมดแสงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เดินมาในระยะ ห้าเมตรจากต้นเสา นี่ครับ ครอบคลุมพื้นที่นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ คุมพื้นที่ให้ความสว่างค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ดูจากสีรถนะครับ นี่ความสว่างโอเคครับ ต่อจากเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าสี่สิบนะครับ เกือบหกโมงเช้านี่ให้ดูสถานะแบตเตอรี่นะครับ ยังอยู่ที่สี่ขีดเหมือนเดิมนะครับ ไฟก็สว่างนะครับ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนี่ท้องฟ้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่มีแสงโซลาร์เซลล์ยังไม่ทำงาน ยังไม่ได้มีการชาร์จไฟนะครับ ไฟยังติดอยู่นี่นะครับ สว่างถึงเช้าครับ ติดตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตอนนี้ก็ยังให้แสงสว่างอยู่นะครับ นี่ นี่มานี่ นี่ครับ นี่นี่ไอตัวเล็กมา ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กมาตั้งแต่เช้าเลยครับ นี่ นี่ครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้ อย่ากัด อย่ากัด โอเคนะครับ วันนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่องไทยอีสาน Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ